นี่ครับทุกคนและนี่คือ game แนว Grow Garden ในเวอร์ชันของอนิเมะที่ผสมความเป็นแนว simulator ไปด้วยนะครับ นี่นะ game Anime Boss Raid นะครับน่าสนใจมากๆเลยผมไปเจอมานะครับ ตอนนี้คนเล่นอยู่หลักพันเลยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะ เป็น game เปิดใหม่นั่นเองทุกคนนี่โดยที่ระบบก็คือมีความเป็นแบบ Grow Garden มากๆเลยก็คือตัวนี้ครับผม เมื่อเราอัญเชิญนะตอนแรกเขาจะให้อัญเชิญตัวละครก่อนครับเหมือนเราซื้อผักเลยครับนี่ฮะจะมีแพ็กสุ่มนะอ่ะฮะนี่ฮะสุ่มแพ็กต่างๆนะครับ นี่จะมีแพ็กหมดเลยนะครับพอเราสุ่มใช่ไหมครับทุกคนเราก็เอาตัวละครไปวางนะครับ เพื่อที่จะโจมตี monster ต่างๆ แล้วก็เอามาขายตัวนี้ครับผม เราสามารถขายทั้งตัวได้เลยนะ ผมจะขายทั้งตัวเลยแล้วกันนะฮะปึ๊บนี่ครับเห็นไหมครับ หลักการเดียวกันกับ Grow Garden เลยนะพอเราขายได้ เจ็ดพัน ปุ๊บนี่เรามาซื้อแพ็กนะนี่ผมซื้อแพ็กไหนดี ซื้อแพ็กนี้ยังไม่ได้นะครับเอาเป็นแพ็กนี้ก่อนแล้วกันแพ็กเป็นอ๋อต้องปลดล็อกดินแดนที่สองก่อนด้วยนะโอเคครับงั้นเราซื้อแพ็กนี้ก่อนแล้วกันโอเคได้เป็นโงกุลมานะครับโอ้โหโงกุลรัวๆครับเราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับ ที่จะเอาระดับเอ่อออกไปอะไรอย่างงี้นะฮะนี่โอ้โหหายากปุ๊บปุ๊บอืมอย่างเกลือครับ อย่างเกลือครับ เกลือจัดครับผมโอ้โหเอ้ยโอ้โหทุกคนผมได้ตัวระดับตำนานครับเชโดไม่ธรรมดาครับตึงจัดอ่าไปนี่ครับ เราคุมแล้วครับ เรากลับไปที่ arena ของเรานะนี่ เราสามารถใส่ตัวละครได้นะครับนี่อ๋อนี่ปลดล็อกดินแดนครับผมนี่ไงปลดล็อกได้นะครับอ่าเราต้องเริ่มกดเริ่มปุ๊บอ่านี่เป็นการปลดล็อกดินแดนครับ มีระบบออฟไลน์ด้วยนะครับนี่ฮะโอ้ขายทั้งหมดได้ด้วยปุ๊บอืมอย่างเฟี้ยวครับ ก็คือไม่เล่นก็มีคนมาเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่ามีของให้นะครับ เป็นแนว idle ผสมไปด้วยอีกโอ้โหครบครบครันจริงๆทุกแนวจริงๆนะครับสำหรับ game นี้นะฮะอ่าฮะเดี๋ยวเราลองเขาเรียกอะไรนะทำการเปลี่ยนตัวละครเราอยู่นะฮะเราสามารถถอดอุปกรณ์ทั้งหมดได้แล้วเรากดใส่ทั้งหมดได้นะครับนี่สวมใส่ไปเลยปุ๊บปุ๊บนี่จะมีระดับบอกหมดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะอ่าส่วนตัวที่เราไม่ใช้นะเราก็ขายได้นะครับติ๊ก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 ขายไปนี่ขายโงกุลไปนะครับ กดขายไปจึ๊บโอ้โหนี่ครับโคตรเท่เลย skill นะฮะนี่จะมี skill ด้วยนะครับ แล้วก็การต่อยธรรมดานะครับ เราก็จะจัดการจัดการ monster ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะ drop ของมาอู้นี่ครับเป็น drop ของเหมือน feel เหมือน Grow Garden เลยครับ แต่มีความเป็น idle มากกว่าก็คือ เอ เอฟ เค ง่ายกว่านะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากมายก็นั่ง เอ เอฟ เค แล้วก็ขายของไปเรื่อยๆนะฮะอ่านี่คือระบบของเขานะครับอ่าเดี๋ยวต้องปลดปลด <laughs> ลิ้นพันปลดล็อกโซนต่อไปนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย คุณสมบัติอืมอันนี้สามารถ reroll คุณสมบัติได้ด้วยครับเฮ้ยไม่ธรรมดานะฮะนี่ฮะมีเพิ่มต่างๆด้วยนะโอ้โหเฮ้ยสุดยอดนะครับ ก็คือครบครันนะมีความผสมแบบเหมือนแบบแนว อาร์ เอ็น จี ไปด้วยนะฮะครบครันทุกอย่างจริงครับร้านค้าต้องทำคืออะไรอ๋อนี่ครับซื้อของได้ครับ ซื้อออกซื้ออาหารได้ซื้ออะไรได้นะฮะโอเคอันนี้คืออะไร reroll stat อ๋อนี่ครับสามารถ reroll stat ได้นะครับนี่ฮะเรา reroll ได้นะครับ กด reroll ไปแต่เราไม่มีนั่นเองทุกคนอุ้ยนี่ทุกคนครับ อันนี้เป็นของระดับพิเศษเว้ยดูดิอันนี้มีของระดับระดับอันนี้ด้วยเว้ยเปลี่ยนเป็นระดับเออเขาเรียกนะ secret นะเราเอามาขายได้นะครับ กดขายเลยปุ๊บอ่ากดขายไปโอ้ยรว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 ยป้าบอ่าได้มาอีกสองหมื่นนะครับ เดี๋ยวเราดูดิเราซื้อขั้นต่อไปได้ยัง ซื้อไม่ได้นะต้องต้องผ่านด่านก่อนนะดินแดนนี่ไง เราสามารถปลดล็อกได้โอ้นี่กดเริ่มปุ๊บอ่านี่ฮะมีดินแดนมากมายก่ายกองให้เราเลือกนะครับเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งนี่ไงแล้วมีวงจรสถิติมีคริสตัลคุณสมบัติอะไรครบเลยนะครับ ก็คือเป็นด่านต่างๆนะนี่ปลดล็อกมากมายก่ายกองนะครับ โอเค เรากลับไปดูที่บ้านเรานะนี่ โจมตีนะเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ดูหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไงนะสำหรับเสียง game นะ นี่ นี่ฮะเสียง game จะมีการโจมตรงโจมตีนะ อ่าไม่รู้เสียง game ดังไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียง game ก่อน โหนี่ก็ดังอะนะรู้จะเสียง game ดังมากครับทุกคนขนาดเบาให้มันต่ำสุดแล้วนะยังดังมากครับอ่านี่เราปลดล็อกได้แล้วครับปุ๊บปลดล็อกนะฮะต้องใช้เงินด้วยนะครับในการปลดล็อก เริ่มในการต่อสู้ นี่อ่านี่ฮะจะมีอาวุธด้วย อืมเป็นอาวุธครับเป็นเหมือนของ drop นะฮะแต่ไม่ใช่อาวุธที่เราสวมใส่ตัวละครเรา โอเค นี่อันนี้มีแพ็คที่เราซื้อด้วยนะนี่ทุกคนผมผมไม่ต้องซื้อผมได้มาเลยเนี่ยงูกุลเอ้ยโกฮังน่าจะเป็นโกฮังนะตัวนี้ นี่ฮะ โลฮันน่าจะเป็นโกฮังนะ โจมตีไปหืมตายครับ เอฟเฟกต์แอนิเมชันใช้ได้นะครับไม่ธรรมดาอยู่นะถือว่าดีอยู่ขายของไป ปุ๊บ อ่าเดี๋ยวไปสุ่มตัวแพ็กโกโจบ้างดีกว่านะครับ แพ็กโกโจมีอะไรบ้างเอ่ยมา นี่ฮะสุ่มเลยปุ๊บ โอ้ยได้เป็นยูจินะอิตาลียูจินะฮะ สองตัวเลยโอ้โหไม่คุ้มเลยเฮ้ยได้เป็นเฮ้ยทุกคนครับได้เป็นนี่ครับเอ่ออะไรนะ โทจิใช่ไหมนี่ฮะระดับระดับนี้มีจูโกะด้วยนะอยากได้ อยากได้อยากได้อยากได้จูโกะ โอ้ได้มหากาพย์สองตัวแล้วมหากาพย์สามตัวแล้วครับ โอ้ย หมดละหมดละโอเคเรากลับที่ arena ของเรานะฮะแล้วเราก็หน่วยของเรากดถอดออกมาฮะ ถอดออก โอเคนี่ฮะถอดออกด้วยปุ๊บ อ่านี่อุ้ยเก่งกว่าเยอะเลยนะทุกคนเก่งกว่าเยอะเลยนะครับเป็นตัวละครที่เก่งกว่าเยอะเลย ใส่ได้ใส่ได้แค่ไม่กี่ตัวเองนี่นะโอเคมาใส่ไปแล้วนี่ครับ มีพลังขึ้นบอกนะว่า damage เท่าไหร่อะไรไงนะตุบตับตุบตับนะครับไม่ธรรมดาโอเคเอ้ยนี่คืออะไรอ่ะเสื้อคลุมสีขาวอ๋อมีคนให้มีคนให้วัตถุได้ด้วยเว้ยเจ๋งอ่ะแบบให้ของได้ด้วยนะครับทุกคน นี่เอาไปขายได้ปุ๊บ ฉันต้องการขาย โอ้มีคนให้ของมาด้วยนะครับไม่ธรรมดาครับ ให้ของกันได้อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็แบบคนเทพก็สามารถให้คนแบบ อ่อนๆเพิ่งเริ่มต้นมารวยได้เลยนะในทันทีเลยนะเนี่ยทุกคน โอเคนี่ดินแดนนี้ต้องปลดล็อกฆ่าศัตรูห้าสิบห้าคนนะครับ มีอยู่ประมาณตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกดินแดนนะโอเคนี่มันมีตัวรับด้วยนะครับ ขายไป ปุ๊บโอเคอยากได้ตัวรับอ่ะ น่าจะมีแบบเปิดทีเดียวหมดเลยนะหมดแพ็คนะ อ๋อนี่มีกดเติมสต็อกด้วยครับ อ๋อมันจะมีสต็อกบอกด้วยนะครับนี่เราสามารถกดออกได้เลยนะฮะ ปิดไปได้เลยนะครับ อ่าผมก็จะปิดเหมือนกันนะผมจะปิดระดับมหากาพย์ไปครับผมได้บ่อยละ จะเอาตำนานขึ้นไปนะมีเป็นโกโจนะระดับตำนานแต่งงนะจูโกะมันมันอยู่ระดับตำนานได้ไงวะทั้งที่โกโจควรจะอยู่ระดับตำนานนะเอาหมดซะแล้วโอ้โหสต็อกหมดครับ งั้นต้องเปิดทำอันนี้ อืมนี่ฮะ เปิดอืมใหญ่อย่างเกลือครับทุกคน ไม่รู้มีใช้นี้หรือเปล่านะ ไม่รู้มี shiny หรือเปล่า เปิดไปก่อน แพ็กหมดยัง หมดแล้วนะครับ โอเค แพ็กหมดแล้ว อ่า โอ้ต้องใช้เวลาอีกนะครับ เพราะทุกทุกคนครับมันต้องเติมแพ็กนี่นะทุกคน นี่ โจมตีไป ส่วนเหมือน monster มันจะไม่ตอบโต้เลยนะ แล้วมันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยดูดิ หน้าตามันดูเออเออหน่อยนึงนะฮะ ดูไม่ต่างจากปกติเลย <laughs> โจมตีมันไป ลุยลุยลุยนะฮะ อย่างเฟี้ยวอ๋อพลังโจมตีโคตรเท่ โอเค แล้วก็ต้องรอรีนะครับ มีร้านค้าด้วย ร้านค้ามีอะไรบ้างเนี่ย เป็นแพ็คมี วี ไอ พี ครับ แล้วก็มีใส่ตัวละครได้เพิ่มขึ้นนะฮะ เพิ่มจำนวนช่อง อืมอ๋อมีรหัสด้วย มีโค้ดด้วยครับ มีโค้ดด้วยนะ เดี๋ยวไปหาโค้ดก่อน นี่โค้ดแรกนะครับทุกคน ใส่ไปเลย อ๋อ ต้อง join group ก่อนครับ โอเค ต้องต้อง ไลฟ์ game แล้วก็ join group ก่อน งั้นไม่เอาแล้วกัน ขี้เกียจนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้สำคัญอะไรนะ นี่ เรามีของ drop ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่เรายังไม่มี drop drop นะฮะ โอเค ปล่อยไป อ่า อันนี้คืออะไรเนี่ย ปล่อยได้ด้วย โอ้ย โดดไม่ถึง อื้อหือสภาพ ถ้าเกิดไปขึ้นไปถึงมันจะมีอะไรวะ น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ อ่า เหมือน game มันจะเป็นแบบแนว เอ เอฟ เค โดยแบบเกือบสมบูรณ์เลยทุกคนนี่ครับ มีทั้งกล่องออฟไลน์ให้อะไรให้นะฮะ ครบครันเลยครับเรื่องแนว เอ เอฟ เค นะฮะ แล้วก็มาขายวนอยู่อย่างเงี้ยครับผม ก็เป็นหนึ่งใน game ที่หลายๆคนน่าจะแบบชอบกันนะสำหรับเด็กๆที่แบบไม่มีเวลาเล่นนะ ก็หาตัวละครแล้วก็ เอ เอฟ เค ไว้นะครับ อ่า นี่ ซื้อไป อ๊บ อ๊บ หมดแล้ว คุณมาถึงจุดนี้สูงสุดแล้ว อ๋อ โอเค ร้านค้า หน่วย อ่า นี่เราขายก่อน ขายยูจิไปครับ เอ้าทำไมมันไม่ขายเราอะเรากดตั้งค่ามันขายให้เองแล้วอะเพราะอะไรวะ มันไม่ขายให้เราอะงงเลย อันนี้ ขายไปเลย โอเค ปุ๊บ อ่า เหมือนพวก game Anime Fighter เหมือนพวก game Anime Crossover นะทุกคน แต่แค่เปลี่ยนรูปแบบรูปแบบเฉยๆนะครับ ให้มันดูแตกต่าง แต่ก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็คือเปลี่ยนแค่รูปแบบแต่สุดท้ายก็แก่นก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ นี่สุ่มไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า นี่ เฮ้ย ระดับตำนานเราไปกดออกได้ไงเนี่ย ปิดไป นี่ไง ขายได้ละ ไม่มีเลยหมดแล้วนะทุกคน สต็อกหมดแล้วนะครับ นี่ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนดินแดนไปได้เรื่อยๆนะฮะ ต้องใช้อีก เอ่อ สี่สิบเจ็ด นะ ถึงจะเปลี่ยนดินแดนได้นะครับ โอเค รอดูกันเดี๋ยวมันเป็นยังไงนะฮะ เราจะได้ดินแดนต่อไปหรือเปล่านะครับ เออ เราสามารถอัพเวลได้ด้วยนะ เดี๋ยวอัพเวลดีกว่านะฮะ เอาเงินไปอัพเวลดีกว่า เพราะดูจะทรงแล้วน่าจะคุ้มกว่านะครับ ขายก่อน ปึ๊บ ขายสต็อกทั้งหมด อ่า โอเค แล้วเรามาอัพ อัพของ อันนี้คืออะไร ไลท์ อ๋อ เพื่อโค้ดใหม่ โอเคครับ อันนี้มีเป็น เออบอร์ดนะครับ ว่าใครเก่งที่สุดอะไรอย่างงี้นะฮะ ร้านทองคำ ปึ๊บ ทั้งหมดอาหารนี่ ซื้ออาหารมาให้กินดีกว่า อืม อาหาร โอ้ ราคาต่างกันแบบ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ราคานะฮะ ราคาคือรุนแรงอยู่นะครับ อืม ไม่ซื้อดีกว่า ผมดูทรงแล้วไม่คุ้มนะฮะ เก็บตังค์ไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวก็เปลี่ยนดินแดนได้แล้วนะฮะ อีกแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนดินแดนดีกว่านะฮะ รอเลยแค่ตัวตัวเดียวเท่านั้น ต่อยมันต่อยมัน โบ๊ะบะโบ๊ะบะ ปุ้มโอเคครับ เปลี่ยนดินแดนได้ละปลดล็อกครับผม เริ่ม อ่าฮะ นี่ฮะ ดินแดนนี้เป็น drop อะไรเนี่ย เป็นคริสตัลนะครับ แล้วก็เป็นวงจรสถิติ แล้วก็มีเป็นดาบราชา แล้วก็เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน อ่า นี่ นี่เป็นเหมือนซูคุนะนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช่ซูคุนะไหมหน้าตาคล้ายๆซูคุนะนะ แต่ไม่รู้เป็นคือตัวอะไรนะฮะ โอเคทุกคนครับ เป็นไงบ้างกับ game นี้นะทุกคนสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากติดตามกันไปนานๆนะครับ เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบายจ้า